ครับพี่น้องครับ
ขันสิเบี้ยวหรือขันสิบ่เบี้ยว
บังแรกแห่งหมันนะครับทีมงานคุณลำใยนะครับนะครับ
มันจะได้ตามกติกาที่เราได้เริ่มต้นจาก20นะครับ
คุณลำใยนะครับฮะ เราลุ้นเราเชียร์กันเลยนะครับว่าผลงานที่สดใสสาบสาวนะครับคุณลำใยครับ
กับ 400
บังแรกนะครับ
พี่น้องผู้
ทาง
ครับคุณลำไยนะครับเลขกำกับ
ได้ขยับให้ก่อนมันใกล้กันแน่อยู่เด้
20แผลเดียวนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว ไอ้ท่านอีกก่อนจะหน่อย
ครับ
เบี้ยวอยู่เด้อผ่านเบี้ยวอยู่
เบี้ยวแล้วขัน
เบี้ยวแต่เพียงที่ละไป
20 แผลเดียวนะครับ
หอดห้องมันพุ่นละ ผ่านกับเบี้ยวแล้ว
การจุดบั้งไฟ ท่านอย่าได้ตื่นตระหนกท่านอย่าได้ตกใจ ขอให้เบิ่งแง่งอย่าได้พบดันเจอนี่ในสิ่งที่บ่ดีบ่งามดูแลด้วยท่าน ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใจไกลได้หลาย20ตัวเดียว ระดับคุณผลไม้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
3 2 1ไป
การเดินทางเยี่ยมมาก
สัตลา
ที่นี่เลย
ที่ดีเลยนะครับพี่น้องครับ
วัตเบี้ยวกับแม่นรถประธานเลย ยอม เบี้ยวสามขันถูกนะ
ต้องเบรกให้ได้นะ
เบิ้ง
ว้าย
เบิ้ง
โอ้
ลัด
ยโอ้ย
ลัดลัดลัดสนิทลัดได้แบบนี้แหลม แหลมแล้วแหลมเลยครับ โอ้ยลงสอบแบบเออเต๊ะ
โอ้ ย
องศาเด้อ คุณลำใยครับดูที่องศาแล้วนะครับ
วัดกันที่ความเบาเลยบาง กับองศาหนึ่ง